ทั้งวันไง warp ทั้งวัน เอ็ม พี หมด warp ทั้งวัน เอ็ม พี หมดนะฮะ เดี๋ยว warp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  อย่างเงี้ยเรียบร้อย shutdown อีกหนึ่ง ฮันแน่ ทักทายกันยามเช้าหน่อยฮะบอทหรือคน ฟุบ เฮ้ยไอตัวนี้ไม่หนีเว้ยเฮ้ยไม่หนีเว้ยเฮ้ยแต่สอนสู้นะฮะ แต่สู้ครับผมสู้เหรอสู้เหรอ สู้เหรอ สู้กับดาบโล่เหรอ ตายห่ามาดาบโล่อะ ถ้าเกิดเวลของสูงนะยิ่งโหดเข้าไปใหญ่นะดาบโล่จริงๆแม่งเอาโล่เคาะหัวอีก ตาย แมบ ตึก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  ตึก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  เฮ้ยมาอีกแล้วเหรอ เกิดมาได้ยังไงวะเนี่ยอ๋อมันคนละตัวกันมันมีบอทสองตัว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มีบอทสองตัวครับพี่น้องนะฮะ โอ้ยตัวนี้ อี เอ็กซ์ พี แปดร้อยเก้าสิบสี่ ร้อย เอ็ม ก่อนก็จะได้ skill ร้อย เอ็ม ได้ดูด skill ดูดเลือดเออ ได้ทั้งวันทั้งคืน ตรงนี้อยู่ได้แบบฟาร์มสบายๆหาตังค์ไปก่อนได้นะเฮ้ยมาอีกแล้วเหรอ แม่ง warp มาจุดเดิมพี่น้องมันเซตพิกัดไว้เรียบร้อย เควียงโล่ไปหามันก่อน มัน warp ทันทีนะมัน warp หนีทันทีนะ ถ้าเควียงโล่ไปอะ อืม โอ้โห อี เอ็กซ์ พี เท่ากับลงดันเลยพี่น้อง อี เอ็กซ์ พี เท่ากับลงดันไอ้ดันเสียตังค์เลย เพราะฉะนั้นเราฟาร์มแถวนี้ดีกว่านะจริงๆ เอาใหม่เอากันใหม่ เอากันใหม่ครับ เอากันใหม่ครับ ใจสู้หรือเปล่ามันสวนมันสวนสวนเปล่า เรียบร้อย มันต้องมีของแดงตกบ้างหรอวะ ไม่มีมีเขียว แวบ Elite Monster ตุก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  ตุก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  ตุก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  วาร์ปไปแล้ว วาร์ปไวมากนะ ตึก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 โอ้โห เยี่ยมเยียนพี่จีนหน่อยฮะเช้านี้ เยอะไปหน่อยนะ ตึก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  ไปอีกหนึ่ง ดาบโล่ไม่ทำอะไรได้เลยเหรือนี่ โอ้โห เฮ้ย ฆ่าไปกี่ตัววะเนี่ย เจ็ดเค โจทย์เยอะแน่เลยอ่ะ โจทย์เยอะแน่ๆเลยอ่ะ ล้างบอดไว้อาเดน อึด ถึกทน เอื้อ โห โคตรเฟี้ยวอ่ะ เรียบร้อยเฮ้ย กี่ตัววะเนี่ย ไหวเหรอ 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 เชือดไก่ให้ลิงดูจำชื่อพี่เอาไว้ DirenmaTV ออนไลน์เกม จำชื่อพี่เอาไว้ เยอะเกินไอสัตว์ไม่ไหว กูเริ่มไม่ไหวละ มันเยอะไปหนู จะตายด้วยโล่หรือจะตายด้วยดาบดีอะ ให้มันเลือกเนี่ย เอาโล่หรือดาบอีหนูพี่ถามแล้วนะ โล่มาละ จะตายด้วยโล่หรือตายด้วยดาบจัดมาอีกหนึ่ง ตัดตันอีกหนึ่งฮะตัดตันอีกหนึ่ง ขอแค่น้องจะตายด้วยโล่หรือตายด้วยดาบ น้องก็ตายเหมือนกัน โล่บินไปหนึ่งที เฮ้ยใครตีกูวะ อ๋อ monster monster มึงจะไม่มีทางส่งเพชรให้ตัวสุลต่านมึงได้หรอก ไม่มีทาง ไม่มีทางกระดิ่งกระโดงกระโดงกระแดงกระด้างกระดองตึกตึกตักตึกตึกตึกตักตึกตึกตึกตักตึกตึกเฮ้ตึกตักตึกตึกตักตึกตึกตึกตักตึกตึกเฮ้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  เอ้ยอึดดออึดดออึดดอนายอึดดอ ตึกตึกตักตึกตึกตึกตักตึกตึก เฮ้ โหฝูงนี้ฝูงใหญ่เว้ยเฮ้ย ฝูงใหญ่เหรอ ตึกตึกตะตึกตึกตึกตะตึกตึก เค โอ ไปเฮ้ย เค โอ ไป เค โอ ไปตึกตึกตะตึกตึก เค โอ ไปเฮ้ยตึกตึกตึก อึดหรออึดหรอ อึดหรอ อึดขนาดไหนกันครับพี่น้อง อึดขนาดไหนกันครับ เอ้ย ไอสัตว์ฉลาดนะมึง มีวาร์ปด้วย ฝันปุ๊บปั๊บ <laughs> จะอยู่ให้ฆ่าแล้วใช่ไหม อุ้ยวาร์ปอีกหนึ่ง แปลว่านักธนูหญิงไม่ฉลาดเอ้ยเอ้ย จังหวะรูทของมาแล้ว โหตรงนี้ไม่มีใครมาเลยเนี่ย อ๋อเป็นจุดที่เราฟาร์มไว้นะฮะไม่มีใครมานะจุดนี้คือแบบ บอทมันได้กลิ่นเลือดนะฮะอย่างที่บอก บอทมันได้กลิ่นเลือดมันก็จะแบบ ตกใจนิดหน่อย ห้าพันกว่า พร้อมสวนนะจ๊ะ เฮ้ยอยู่ตรงนี้กันเยอะเลยพี่น้อง ตึกตึกตะตึกตึกตึกตะตึกตึก ไอสัตว์มังกรทองเหรอมังกรทองเหรอมึงคิดว่ามึงแน่เหรอ มึงคิดว่ามึงแน่เหรอ มังกรทองเหรอ แอคอาร์สมาร์ทด็อกขี่มังกรฟ้า เอาให้ล่วงคามังกรเลย <laughs> คิดว่าแน่เหรอ อยู่ไหนกันบ้างเนี่ย ชื่อน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะแอบซุ่มก่อนแอบพุ่มก่อน แอบพุ่มก่อนครับแอบพุ่มก่อน ปึ๊บ แอบดูแป๊บนึงครับผม แอบดูสักนิดฮะจังหวะ แอบดูนิดนึงมือปืนนะฮะมือปืนมือปืน skin แดงนะฮะ จังหวะได้ครับผมจังหวะได้ ไปทางไหนครับเนี่ย ไปทางไหนครับเนี่ย ซัดดิซัดดิ หน่วงเข้าไปดิหน่วงเข้าไปดิหมวกแดงก็หมวกแดงอ่ะหน่วงหน่วง หน่วงครับหน่วงครับ ไหวไหมครับ ไหวไหมครับ ไปอีกหนึ่ง พันแน่ จังหวะแบบนี้ครับพี่น้อง ไปแล้วหนึ่ง มา เช้านี้ได้เยอะแล้วนะเช้านี้ได้เยอะนะทำผลงานไปประมาณห้าสิบตัวละ เฮ้ยของเขียวตกของเขียวตก ของเขียวตก เฮ้ยเจอ skin ทองว่ะเฮ้ยสัตว์ลองของหน่อยเนี่ย เจอร่างทองต้องลองของ มา ร่างทองต้องลองของนะฮะเปิดโจทย์ด้วย stun แล้วจ้า stun แล้ว เฮ้ย mage เหรอ mage เหรอ เฮ้ย เปลี่ยนเป็นดาบ โลไม่สะใจ เรียบร้อยโอ้โหถ้าดาบนี่แรงมากพี่น้องถ้าแหลกแบบตูม ตูมเดียวตายห่าเลยถ้าดาบใหญ่อะนะฮะแต่ถ้าเป็นโล่มันจะแบบ อึดนิดนึงนะพี่น้องนะฮะเอาไว้เจอกับศัตรูที่แบบ อึดๆหน่อยนิดนึงนะฮะ เฮ้ย ใครอะ ใครอะไปแล้วนี่หว่าไปแล้วนี่หว่า ไปแล้ว <laughs> เฮ้ยด่านนี้ถือว่า โอ้โหมอนมันเยอะมอนมันเยอะ หลบตรงนั้นทำไม บูทเขียว drop ด้วยนะฮะแล้วก็ เอาว่ะสวนว่ะเฮ้ยสวนว่ะ สวนต้องเจอดาบสวนต้องเจอดาบ ทั้งมอนทั้ง ทั้งมอนทั้งคนมา มา สวนต้องเจอดาบ แลก damage แลก damage กันหน่อยดิปืนอ่ะปืนสัตว์ปืนสวนว่ะเฮ้ย ปืนมีสวนว่ะเฮ้ย เอาครับปืนก็สวนฮะ สวนก็สวนฮะ ต้องได้แล้วงานนี้ DirenmaTV ออนไลน์เกม แมป นิโคลาเนีย เอาละครับนิโคลาเนียนะฮะมีสวนไหม นิโคลาเนียไม่สวนนะฮะ นิโคลาเนียไม่สวนนะฮะ ตุ้ม อุ้ยเหรียญได้เยอะมะ เหรียญได้ประมาณ ห้าพัน กว่า สำหรับ พี วี พี เช้านี้นะฮะ ก็จบไปด้วยดีกับการอัปเดตในวันนี้นะฮะ กับการอัปเดตในวันนี้นะฮะ มอนลุม เฮ้ย เฮ้ย คนหรือบอท เช็คก่อน เช็คของก่อน คนหรือบอท ขอเช็คของก่อน ขอเช็คของหน่อยครับ เช็คของหน่อยครับ คนหรือบอท ตุยละ แมป